ใครเจอปัญหาฟอนต์ไทยสารบรรณ พี เอส เค เพี้ยน ฟอนต์ห่าง แบบนี้ พอแก้ปัญหาไปที่ เอ วี ไปที่ normal แล้วก็ยังไม่หาย เปลี่ยนระยะห่างให้เป็นชิดขอบ ก็ยังไม่หาย แสดงว่าฟอนต์มีปัญหาค่ะ ต้องทำการลบฟอนต์เก่าออก แล้วก็ลงฟอนต์ใหม่ค่ะ วิธีการเราก็ไปที่ Control Panel นะคะ มาคลิกตรง Search นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Control Panel ค่ะ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ ของใครที่ไม่ได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ให้มาเลือกตรงนี้นะคะ เป็น Large Icon ค่ะ เราก็เจอคำว่าฟอนต์นะคะ ก็เข้าที่คำว่าฟอนต์เลยค่ะ ของใครที่หน้าตาไม่ใช่เป็นแบบนี้นะคะ เราก็สังเกตดูนะคะว่าตรงไหนมีคำว่า Search นะคะ อันนี้ของคุณครูกุ้งจะเป็น Windows สิบเอ็ด นะคะ เพิ่งทำการอัปโหลด Windows ใหม่นั่นเองค่ะ เมื่อเราเจอที่คำว่า Search แล้วนะคะ อ๋อ ลืม Copy ไปค่ะ เราที่ไปที่ PowerPoint ก่อนนะคะ ทำการ Copy ฟอนต์ตรงนี้ก่อนนะคะ โดยการคลุมเสร็จแล้วกด Ctrl C แล้วก็มาที่ตัว Search นี้นะคะ Search ตรงฟอนต์ค่ะ แล้วก็กด Ctrl V วางได้เลย เขาก็จะทำการค้นหาไทยสารบรรณ พี เอส เค มาแล้วนะคะ ก็คือฟอนต์นี้ค่ะ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เรามาดูที่เวอร์ชั่นของ พี เอส เค กันนะคะ พี เอส เค ตรงนี้เป็นเวอร์ชั่น หนึ่งจุดหนึ่ง สองพันหก นะคะ เราก็ทำการไปดาวน์โหลดฟอนต์สารบรรณ พี เอส เค เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่ง นั่นเองค่ะ เราก็ทำการ search เข้า Google เลยนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าโหลดฟอนต์ไทยสารบรรณ พี เอส เค หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็กด Enter ได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะว่าจะเข้าอันไหนค่ะ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดเลยนะคะ เมื่อโหลดมาแล้วนะคะ เราก็ไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะคะ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ ก็ทำการแตกไฟล์ค่ะ โดยการคลิกขวา Extract All นะคะ เมื่อเราแตกไฟล์มาแล้วนะคะ ก็ไปที่ Control Panel อันเดิมนะคะ เราต้องทำการลบอันเก่าก่อนนะคะ แล้วถึงจะโหลดอันใหม่เข้าไปได้นะคะ ของคุณครูกุ้งตรงนี้มี Uninstall นะคะ ก็กดที่ Uninstall ได้เลยค่ะ ในไทยสารบรรณนะคะ ก็จะมีหลายตัวนะคะ ก็ต้องกดลบทุกตัวเลยค่ะ อ่า เมื่อทำการลบไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ย้อนกลับไปนะคะ แล้วก็ไปเบราว์หาที่ที่เราทำการแตกไฟล์ไว้เมื่อสักครู่นะคะ ก็ไปที่ Browse เลยค่ะ แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็เข้าที่โฟลเดอร์ และทำการคลุมทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็กดที่ Choose Font เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลอง search ตรงนี้ซิ อ่า มีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองปิดโปรแกรมทุกอย่างหมดออกหมดเลยนะคะ แล้วลองเข้าที่ PowerPoint ใหม่นะคะ ได้แล้วเห็นไหมคะว่าเราสามารถแก้ปัญหาไทยสารบรรณ พี เอส เค เพี้ยนฟอนต์ห่างได้แล้วนะคะ เพียงแค่ลบฟอนต์เก่าออก แล้วก็ทำการโหลดฟอนต์ใหม่เข้าไปนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับวิธีการแก้ปัญหาฟอนต์ไทยสารบรรณ พี เอส เค เพี้ยนฟอนต์ห่างไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ